เราก็เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะไปเที่ยวกันที่วังน้ำเขียวค่ะ ตอนนี้เราก็พักมาทานข้าวกันนะคะ เราก็มาทานอาหารตามสั่งกันนะคะ Hi สิริเอง ไปละ ไปก่อน บ๊ายบาย ถึงแล้วนะคะ วังน้ำเขียวรถบ้านที่เรามาพักผ่อนกันวันนี้ค่ะ ไร่รวยรินค่ะ มาค่ะ อันนี้เรายังไม่รู้เลยว่า ที่พักเราอยู่มุมไหนเราเพิ่งมาถึงเขาให้เช็คอินตอนบ่าย 2 โมงนะคะทุกคน บรรยากาศแบบ เขาเรียกอะไรอะธรรมชาติ ธรรมชาติ ก็จะได้กลิ่นแบบเขียวๆกลิ่นธรรมชาติแบบเขียวๆมีร้านกาแฟด้วยทุกคนก็จะกินอีกแก้วนึงจะนอนหลับไหม แล้ว เฮ้ยแต่บรรยากาศดีนะบอกเลย อากาศดีมาก อากาศเย็นๆไม่ร้อน มีแบบ กางเต็นท์ ชิลๆ แต่ถ้าสำหรับสิริไม่ได้ค่ะ สิริไม่ชอบนอนเต็นท์ เฮ้ยบรรยากาศดีนะเนี่ย ลมเย็นมาก บรรยากาศดีจริง เราจะมี moment นอนเต็นท์แบบนี้ไหมอะ เราจะมี moment นอนเต็นท์แบบนี้ไหม
ไม่มีครับ
เพราะ
เป็นรถบ้าน
<laughs> ออกเป็นรถบ้านเพราะไม่ใช่เมียเรื่องมากเนาะ
ครับ
ทุกคนอากาศดีมากเลยบอกเลยบอกเลย แล้วรถบ้านอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่างนะ
โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นโซนเต็นท์นะคะทุกคน อันนี้เขาเป็นเต็นท์ให้เช่าหรือว่าเป็นเต็นท์เรามาเอามาเองอะ
เอามาเองแล้วก็ให้เช่า
ก็อากาศดีนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สิริด้วยนะคะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรา ได้ห้องแล้วเราจะพาไปชมห้องกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย
ฮสวัสดีครับนะครับกวินวันนี้มาที่ไร่รวยรินวังน้ำเขียวนะครับ จังหวัดนครราชสีมา เรามาดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ บรรยากาศค่อนข้างดี วันนี้เรามาพักรถบ้านมะขามป้อมหนึ่ง นะจ๊ะหมอกดูหมอกโหแบบ บรรยากาศคือสุดยอดอะเขียวๆธรรมชาติสุดๆนะครับ ตรงนี้ก็ เดี๋ยวเรารอเช็คอินบ่าย 2นะจ๊ะ มาสัมผัสบรรยากาศนะฮะ นี่ เดี๋ยวเราของเราน่าจะเดินไปตรงนู้นมั้งเนี่ย เราไปดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะฮะ
เราเดินลง อากาศดีมากอ่ะ ปกติจะเป็นคนไม่เดินอะไรที่ กลางแจ้งอย่างนี้นะ
จริงหรือเปล่า เงียบเงียบมากที่นี่ ส่วนตัวนะครับนั่นรถบ้านแม่บ้านทำความสะอาดอยู่ รถบ้านหนึ่ง นี่นะทุกคนทุกคนจ้าทุกคน นี่รถบ้านเนี่ยเป็นประมาณนี้นะจ๊ะแต่ว่าของเรา รถคันไหนก็ไม่รู้สินะ ลานกลางเต็นท์นะ นี่เขาคงมีกางเต็นท์กันตรงนี้นะ นี่เลยทุกคนรถบ้านประมาณนี้เลยนะจ๊ะทุกคน โอ้วิวนี้ซีรี ซีรี ไงจ๊ะ ซีรียังไงจ๊ะ
สิริ happy ค่ะ สิริ happy มากเลย อากาศดีมากอะอากาศเย็น
รถบ้านเป็นแบบนี้นี่เอง เก็บบรรยากาศโดยรอบฮะ
คือรถบ้านหนู
นี่รถบ้านอะไรจ๊ะเนี่ย
นี่รถบ้านหนึ่ง
อ้าวนี่ของเรานี่เอง เนี่ยจ้ะทุกคนของเราอยู่นี่
คะแนน
เดี๋ยวเราแม่บ้านทำความสะอาดก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวมาเจอกันนะจ๊ะเราทำเสร็จก่อนนะครับผมไปแหละมาจ้ะทุกคนเรามาเข้าชมรถบ้านกันนะจ๊ะที่พักเรากันนะตรงนี้รถบ้านมะขามป้อมหนึ่งจ้าไร่รวยรินวังน้ำเขียวไปจ้ะ เรามาดูบรรยากาศภายในนะนี่ทำเสร็จแล้วโอ้โหหน้าเต็นท์ดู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 นะครับนี่หาวิวหันออก ธรรมชาติสุดๆเข้าไปชมด้านใน นี่นะครับ เย็นนี้เราจะนั่งกินชิวๆตรงนี้เลยนะครับผม โอเค ให้ดูกันอีกที รอบๆ รถบ้านปึ๊บเข้าไป นี่เป็นบรรยากาศในห้องนอนนะครับ นอน2คนนะครับรถบ้านมะขามป้อมนะครับอุปกรณ์พร้อมเลยไมโครเวฟ นะครับแอร์อยู่นี่ เครื่องครัวพร้อมนะจ๊ะ ดูวิวเฮอดีมาก เรามาดูห้องน้ำกัน นี่ห้องน้ำ คือบรรยากาศดีมากอะทุกคน นะฮะ เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเตรียมแคมปิ้งเลยนะครับเราอุปกรณ์มาพร้อมเลย นะจ๊ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ถึงกันแล้วนะคะ วังน้ำเขียวรถบ้านค่ะทุกคนดูบรรยากาศ คิมมี่น่าจะรีวิวแล้วแหละแต่ก็ด้วยความอยากเล่น ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สิริด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ทุกคนคือตอนนี้ฝนตกแหละเราไปดูนะเขาบอกว่าฝนตกแล้วมีหมอก
ฝนตกค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน ห้องรถบ้านกันนะคะ บรรยากาศก็ดีค่ะ เรามาดูกันตรงนี้นะคะ นี่หมอกมาแล้วจ้า เห็นไหมทุกคน ตกเขาบอกฝนตกจะมีหมอก เดี๋ยวกวินจะพาทุกคนไปดูหมอกนะคะ เชื่อได้ไหม
เป็นหมอกบางๆอ่ะ ทุกคน
เฮ้ย มีหมอกจริงด้วยอ่ะ
ฝนตกแหละทุกคน เขาบอกเนี่ยหมอกมันจะไล่มา เห็นไหม กันตอนเย็นๆเราจะมาจัดแคมป์แล้วไปแล้วทุกคน ทุกคนหมอกเต็มเลยเราไปดูกันนะจ๊ะ เฮ้ยทุกคน เฮ้ยหมอกลงอ่ะ ดู หมอกมาแล้ว โอ้โห ทุกคนดูหมอกว้าว มองไม่เห็นข้างหน้ากันเลยทีเดียวเชียวนี่เวลาประมาณ4 โมงกว่าๆเองนะ บ่าย4 โมงเย็นเองนะครับ เพิ่งตื่นด้วยเนี่ยหัวฟูเลย
ไฮทุกคน มีหมอกแล้วหน้าตื่นเดี๋ยวหน้าตุ๋ยมากเพิ่งตื่น เดี๋ยวก่อนจูนก่อน อะค่ะ ทุกคนเห็นหมอกปะคือดูดีมากอะบอกเลย คือดูในกล้องมันอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยเยอะนะแต่แบบ ของจริงมันดูเยอะกว่านะ ก็มัวอยู่นิดนึงอะแต่ทำไมโทรศัพท์มันดูไม่ค่อยมัว ทุกคนดูกัน สิริเปลี่ยนชุดแล้วนะเป็นชุดที่สอง ทุกคนทุกคน คือบรรยากาศดีมากเลยบอกเลยจริง ดูดิ คนอื่นเขาแต่งขาสั้นกันอีนี่ใส่กระโปรงก่อนไปเที่ยวไหนเนี่ย คือดีอ่ะเขาปิ้งหมูกระทะกันแล้ว คือดีดีจริงๆ ทุกคน สิริปลื้ม ดี มันคือดีจริงๆ ดูบรรยากาศดูบรรยากาศห้องรอบสิคุณ ดูเต็นท์ดูเต็นท์ ดูเขากางเต็นท์กันคงได้ feel เนาะ คือเต็นท์มันก็ดีเนาะ ดีอ่ะ คือมันได้ feel อีกอารมณ์จริงๆเลยเนาะ หา5 โมงเจอกันนะคะเราจะมากิน ปิ้งย่างกัน ฝีมือสิริเองอีกแล้ว เขินจังเลย ไป ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะหน้าตุ๋ยมาก บาย
เป็นเวลานี้5 โมง หมูท้าจ้า ดูโอ้โห
ไม่เอา
อุ้ยยอ ดูน้องหมอกจ้าหมอกมาเติมเลยจ้า ทุกนาทีเลยจ้า โอ้ยเบคอน โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโย
แต่ขโมยหมู
ใส่มาแล้วเหรอ
แต่ชิ้นเดียว แล้วเธอจำอ่ะ ดูดิทุกคนโอ้โห หิวแล้วตอนเนี้ยไม่คุยแล้ว
แค่สองชิ้นอย่างนี้แหละเธอเฮ้ยมันเป็นชิ้นใหม่ ตอนนี้กี่โมงแล้วจ๊ะ6 โมงกว่า
ใช่6 โมงแล้วค่ะหนาว ไม่ไหวอะหนาว
บรรยากาศดีไหมจ๊ะ
บรรยากาศดีมากค่ะหมอกไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีกวนไปก็วนมา หมดไปแล้วนะคะหม้อหนึ่งกระทะหนึ่งตอนนี้เหลือชาบู มือเจสซี่เพื่อปรับ ร่างกายให้มันเข้าที่ เนาะ
เวลานี้ 6:30นะจ๊ะ แบบว่าบรรยากาศดีมากครับผม ลมเย็นตลอดเลยนะครับ อุณหภูมิ 25 องศา นี่มีพวกพี่ๆเขามากางเต็นท์กันนะครับ ทุกคนเวลานี้ก็เช้าแล้ว 6 โมง ดูบรรยากาศข้างนอกนะฮะหมอกคลุ้ง เฮ้ย นี่มันอยู่เหมือนอยู่ในเมืองหมอก ข้างนอกมองไม่เห็นอะไรเลยอะ มาเองหัวฟูเลย เช้าแล้ว เหมาขี้ตา เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลย ตกหนักมาก ทุกคนนี่คือบรรยากาศตอน 7 โมงนะจ๊ะมาฮะ ก็ยังมีหมอกอยู่เหมือนเดิม ดูตรงนู้นตรงนู้น หมอกเริ่มไล่แล้วเริ่มไล่แล้วเริ่มเห็นข้างล่างบ้างแล้ว ลมดีอากาศดีมาก หมอก ว้าวณเวลานี้7 โมงนะจ๊ะ
สดชื่น ก็มองไปเรื่อยเปื่อย
ฟินจังเลย คนอาหารเช้ามาแล้วจ้าเสิร์ฟถึงหน้าห้องเลยจ้า เป็นอย่างนี้อะไรบ้าง เช้าใช่ไหมจ๊ะ
อืมกินอาหารเช้ากันค่ะ
นี่ตื่นมาก็หิวเลยนะคะ
หิวมากเลยค่ะ ข้าวต้มค่ะ หิวจริงๆ อื้อหือ งมงมงม
กะเพราร้อนปะ อุ่นอยู่ คนเรามาดูคนขี้นอนประจำปีครับ เขานอนอีกแล้ว เราก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะจ๊ะ วันนี้ก็ happy มากกับทริปนี้นะครับผมไร่รวยรินวังน้ำเขียวนะครับผม ที่พักเรารถบ้านมะขามป้อม1นะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามทางเพจนะครับมาได้บรรยากาศดีจริงๆครับ confirm เลยครับณตอนนี้ก็จะ 11 โมงแล้วเราก็ได้เวลา check out ออกนะครับผม นี่คือบรรยากาศ โดยรอบของเรา นะครับ อากาศก็ ยังครึมๆนะครับ ไม่ร้อนนะครับณเวลานี้แต่ก็ไม่ได้เย็นมากกำลังดีนะครับ
Hi ตอนนี้นะคะเราก็ เขาเรียกว่าจะเรียกว่าอะไรดีอะ ปิดทริปแล้วก็ความสุขกำลังจะหมดไปแล้วอ่ะ ก็ ไม่มีอะไรมากค่ะก็ ไปแล้วนะ <laughs> ฝากกดติดตาม กดไลค์กด Subscribe ให้สิริด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ใครอยากให้เราไปไหนก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวสิริจะไปไล่อ่านนะคะทุกคน บ๊ายบาย บาย บ๊ายบายธรรมชาติ บ๊ายบายสัตว์ประหลาดทั้งหลาย